สวัสดีครับพี่เสือและพี่หนูจันทร์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่เสือพี่หนูจันทร์นี่รู้จักพระอาจารย์ชาญลงมากี่ปีแล้วเนี่ย
น่าจะประมาณแปดปีปะ
แปดเก้าปี
ห้าแปดแปดเก้าปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ปีห้า
ห้าเจ็ด
ห้าแปดห้าเจ็ดห้าแปด
ห้าเจ็ดห้าแปด
ใช่
ห้าเจ็ดห้าแปดเลยเหรอ
ใช่ครับตอน
ใช่ห้าเจ็ด
ผม
ห้าเจ็ดห้าแปด
ห้าแปด
ผมอยากรู้ระหว่างพี่เสือพี่หนูจันทร์นี่ไปวัดไหนมาบ้างฮะก่อนมาที่หาอาจารย์ชาญลงที่วัดเราเนี่ยฮะ
ก็ไปทุกวัดเลยไปหลายที่ไปหลายหลายหลายวัดหลายที่ แต่ว่าส่วนมากก็ต่างจังหวัดก็มี
อ่าฮะ
ในเมืองก็มี แต่ส่วนมากเราก็จะมาที่วัดพระอาจารย์ชัยณรงค์เนี่ย คือวัดเราเนี่ย
อืมฮึ
อาจารย์ชัยณรงค์วัดเราเนี่ย
ครับ
คือเรามีความศรัทธาท่านไง เพราะท่านเนี่ยจะเป็นคนที่
อืมฮึ
คือท่านจะเป็นคนที่จริงใจนะ
ครับผม
ขนาดเราเนี่ยไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลาน ไม่ใช่อะไรเลย
อืม
ท่านช่วยทุกเรื่อง ไม่ว่าแต่เรื่องอะไรท่านช่วยหมด ขนาดตอนที่ติดโควิดแบบหนักๆเลยนะ
อืม
จนแบบคือล้มป่วยไปแล้วอย่างเงี้ยไม่ไม่รอดแน่นอน
อืมอืมฮึ
ลูกชายเขาก็บ่นไว้ว่าถ้าแม่ฟื้นแม่หายก็จะกลับมาบวช พระอาจารย์พอพอเรานึกถึงท่านโทรให้ท่านบอกว่าพระอาจารย์ลูกชายจะบวชนะ
อืม
เราอยู่บนนะ ท่านเนี่ยไปหาเลยโดยที่นั่งเครื่องบินไปและไปช่วยทุกอย่างคือท่านดีมาก
อืมฮึ
คือแม้กระทั่งวันหนึ่งที่เราไม่มีเงินไม่มีอะไรจากที่เรามีเป็นคนมีตังค์นะ ท่านช่วยทุกอย่างเลย ท่านไม่เคยหวังความสิ่งตอบแทนเลย ได้มั่งไม่ได้มั่ง
อืม
ท่านก็ช่วยตลอดโดยตลอด
ช่วย นิดๆหน่อย
อืมฮึ
อืม ท่านก็ไม่เคยนี่บางทีตอนที่อยู่อุบลติดโควิดมากใช่ไหมเราไม่ได้ทำงานเลยเงินไม่มีแล้วนะ
ๆช่วย
อืมฮึ
คือเงินเขาไม่มีละขนาดเราเป็นโรงงานที่โรงงานใหญ่เลยอะทำเสื้อผ้าอะไรเงี้ยรุ่งมาโดยตลอด
อืมฮึ
แต่พอมาเจอโควิด มาเจอทุกอย่างก็มันน็อกไปหมด เราก็จะอธิษฐานว่า เอ้ย นึกถึงท่านเลยว่า วันนี้หนูจะกลับกรุงเทพแล้วนะ แต่หนูไม่มีเงินเลยทำไงดี
อืมฮึ
อยู่ๆท่านเนี่ย ก็คือเราดึกจิตสำนึกที่ว่า
อืม
มันมีจิต
ศรัทธาอย่างเงี้ย
อืมฮึ
ท่านโทรหาเลยนะ
ครับผม
อยู่ไหนท่านก็ถาม หนูก็บอกเฮ้ย หนูก็ว่าจะโทรหาอยู่ไปขอตังค์เพราะหนูจะกลับกรุงเทพหนูไม่มีตังค์
อื ม อืมฮึ อืมฮึ
ท่านก็บอก ก็อยู่ๆก็คิดมันเหมือนกันว่า เออ โทรหาโยมลูกจานอะไรเงี้ยแต่หนูโทรคำแรกที่หนูบอกว่าโอ้หนูดีใจมากเลยนะพระครูที่โทรมา
อืม
คือหนูไม่มีเงินกลับกรุงเทพเลยนะ
ครับ
คือตอนนั้นคืออยู่อยู่เราก็อยากกลับมาทำงานเนาะ
ครับผม
เราก็มีคนงานมีทุกแบบทุกอย่างแล้วอะ
ครับ
แต่คนงานก็น็อกไปเหมือนกันทุกอย่างเพราะเราไม่ได้ทำงานสามเดือน
อืม อืมฮึ
ท่านก็บอกว่าใช้เท่าไหร่ท่านก็ถามคำแรกเลยนะ
อืมฮึ
หนูก็บอกว่ารถสองคัน
อืมฮึ
พระครูหนูเราก็พูดไปแบบแกล้งไปแบบว่าด้วยความที่แบบเฮ้ยไม่ใช่จะท่านจะให้หรือไม่ให้ไม่รู้อะเนาะ
ครับ
หนูขอหมื่นหนึ่งนะ
อืม
ท่านก็บอกว่าเอาเลขบัญชีมาท่านท่านก็พูดอย่างนี้เลยนะ
อืมฮึ ครับผม
โอ้เราก็มีความรู้สึกว่าโอ้ น้ำตาไหลเลยแบบ
อืม
ทำไมท่านช่วยเราทุกครั้งเลย
ครับครับ
งานแต่งลูกชาย
อืม
ท่านเป็นพระอาจารย์ที่ไปคนแรก
ครับผม
นะแล้วก็งานบวชงานอะไรทั้งทั้งที่ไม่ใช่ญาติไม่อะไรเลยนะ
อือฮึ
ท่านดีมากแล้วบางทีเราไม่มีเลยนะคือเหมือนกับเราแบบเจอประสบปัญหาอะไรเงี้ยท่านก็จะเป็นคนโทรไปก่อนเลยเหมือนกับท่านรู้เลยว่าเราลำบากอะไร
อือฮึ อือฮึ
พอเรามีความศรัทธาท่าน
ช่วง ช่วงลำบาก ถ้าช่วงลำบาก แกจะรู้เลย
อือฮึ
ว่าเราลำบากเพราะแกรู้ได้ไงก็ไม่รู้
เออ
อือฮึ
อืม
อ่า แกจะโทรหาตลอดเลยถ้าช่วงที่ลำบาก
ครับผม
ครับ
แกโทรหาแต่ละเพื่อนอยู่ที่ที่ทำงานเขายังพูดเลยเฮ้ยมันมีด้วยเหรอไปขอเงินพระไอ้ขนาดืท่านยังบอกเลยว่าเฮ้ยไม่มีแล้วนะโยมลูกจันอย่างเงี้ยแต่เพื่อนก็บอกว่าเอาเลขบัญและท่านบอกไม่มีแต่ท่านบอกเอาเลขบัญชีมาท่านก็โอนให้
อ ม อือฮึ อือฮึ ครับ
อันนี้คือท่านดีจริงๆนะ
ครับ
แล้วอย่างสมมติว่าพอเราโดนในร่างทรงใช่ไหม
อืม
ล่าสุดเนี่ยคือหนักเลยหนักมากคือตัวเนี่ยไม่ได้สติไม่ได้อะไรเลยนี่คือเรื่องจริงไม่ได้แบบว่ามามาพูดเพื่อจะให้ท่านไอ้นี่เลยนะคือคือเราไม่ได้เกี่ยวอยู่แล้วกับท่านอ่ะ
อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ
คือในความศรัทธาที่ท่านดีณบางครั้งที่ลูกหลานไม่มีนมกินไม่มีอะไรก็มาหาท่านท่านช่วยทุกเรื่องโดยที่เราไม่เคยมีอะไรต่อกันเลยไม่ใช่ญาติไม่ใช่อะไรท่านก็ช่วยทุกครั้งลำบากอย่างอย่างลำบากเนี่ยโทรหาท่านและโอ้ท่านก็โอนให้ตลอดเลย
ครับ ครับผม ครับ
ท่านก็หางานมาให้ทำว่าเอางานนี้ไปทำนะกำไรอ่ะก็เอาไปเลยแต่ท่านสอนเสมอว่าให้เอามัดจำ
อือฮึ ครับ
อย่างนี้แหละคนที่คือเราเราทำดีเกินไปไงเราดีเกินท่านก็สอนมาตลอดทีนี้ท่านก็บอกมาตลอดอย่างสมมติว่าเดือดร้อนอะไรเนี่ยท่านช่วยมาตลอด
อืม ครับ
แล้วอย่างสมมติว่าล่าสุดเนี่ยโดนท่านก็บอกเลยว่าให้มาอาบน้ำมนต์พออาบน้ำมนต์ท่านเสร็จไปไอ้ร่างทรงอ่ะมันก็รู้
อือฮึ ครับ
มันรู้ได้ไงไม่รู้อ่ะ
อือฮึ
มันก็บอก